ในโลกยุคใหม่ที่ความขัดแย้งด้านความมั่นคงและการทหารยังคงเป็นภัยเงียบที่พร้อมปะทุได้ตลอดเวลาขีปนาวุธหนักกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างสมดุลทางยุทธศาสตร์ระหว่างประเทศขีปนาวุธหนัก SDF-55 คือหนึ่งในระบบอาวุธที่ได้รับการกล่าวถึงมากที่สุดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาด้วยสมรรถนะอันทรงพลังเทคโนโลยีล้ำสมัยและความสามารถในการโจมตีระยะไกล SDF-55 ได้เปลี่ยนโฉมหน้าของสนามรบยุคใหม่และกลายเป็นอาวุธยับยั้งระดับชาติที่หลายฝ่ายต้องจับตามองกำเนิดแห่งโครงการ SDF-55 โครงการพัฒนา 55 เริ่มต้นขึ้นในปีพุทธศักราช 2029 ภายใต้การดำเนินงานของศูนย์ยุทธศาสตร์ป้องกันแห่งชาติ ซึ่งมีเป้าหมายในการสร้างขีปนาวุธหนักที่มีพิสัยยิงไกลระดับทวีปเพื่อใช้ในภารกิจเชิงยุทธศาสตร์ทั้งการโจมตีและยับยั้งข้าศึกด้วยความร่วมมือจากนักวิทยาศาสตร์ด้านการบินและอวกาศวิศวกรด้านระบบขับดันและผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธนิวเคลียร์ SDF-55 จึงถือกำเนิดขึ้นในฐานะขีปนาวุธหนักที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์กองทัพ ขนาดพิสัยและโครงสร้างทางกายภาพ ขีปนาวุธ SDF-55 มีความยาวกว่า 21 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางเกือบ 2 เมตร และน้ำหนักรวมมากกว่า 80 ตัน เป็นขีปนาวุธแบบเชื้อเพลิงแข็ง 3 ขั้นตอนที่สามารถยิงได้ไกลถึง 8,000 กิโลเมตร ครอบคลุมเป้าหมายทั้งในเอเชียยุโรปตะวันออกกลาง และบางส่วนของแอฟริกา ความสามารถนี้ทำให้ SDF-55 กลายเป็นอาวุธชั้นแนวหน้าสำหรับการยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์และการป้องปรามศัตรู หัวรบพลังทำลายระดับสูง SDF-55 ถูกออกแบบให้รองรับหัวรบหลากหลายรูปแบบโดยเฉพาะหัวรบนิวเคลียร์เทอร์โมนิวเคลียร์ขนาด 1 เมกะตัน ซึ่งสามารถทำลายล้างพื้นที่ขนาดใหญ่ในรัศมีกว่า 15 กิโลเมตร และสร้างผลกระทบทางรังสีในระยะยาวนอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งหัวรบแยกเป้าหมาย MIRV Multiple Independently Targetable Reentry Vehicles ได้ถึง 6 หัวรบซึ่งสามารถโจมตีหลายเป้าหมายได้ภายในการยิงเพียงครั้งเดียว เพิ่มศักยภาพในการบุกทะลวงระบบป้องกันของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบนำวิถีและความแม่นยำขั้นสูง ขีปนาวุธ SDF-55 ใช้ระบบนำวิถีแบบผสมผสานระหว่าง INS Inertial Navigation System ดาวเทียม GNSS และเรดาร์ความแม่นยำสูงซึ่งสามารถพาอาวุธเข้าสู่เป้าหมายด้วยความคลาดเคลื่อนไม่เกิน 10 เมตรแม้ในสถานการณ์ที่ถูกรบกวนสัญญาณจากฝ่ายตรงข้ามระบบควบคุมยังสามารถประเมินลมความกดอากาศ และอุปสรรคทางภูมิศาสตร์ระหว่างทางได้แบบเรียลไทม์ด้วย AI ที่ฝังในหัวรบ ความสามารถในการยิงจากหลากหลายแพลตฟอร์ม จุดแข็งอีกอย่างของ SDF-55 คือการออกแบบให้สามารถยิงได้ทั้งจากฐานยิงใต้ดิน SLO Base รถยิงเคลื่อนที่ TEL และเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์รุ่นพิเศษการมีความยืดหยุ่นในแพลตฟอร์มเช่นนี้ทำให้ศัตรูคาดเดาทิศทาง และเวลาโจมตีได้ยากลดโอกาสในการถูกทำลายล่วงหน้าและเพิ่มความน่าเกรงขามในทางยุทธศาสตร์อย่างมีนัยสำคัญ ระบบต่อต้านการตรวจจับและการสกัดกั้น SDF-55 ไม่ได้มีดีแค่ความเร็วและระยะยิงแต่ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี stealth ขั้นสูงที่เคลือบตัวขีปนาวุธด้วยวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์พร้อมระบบปล่อย decoy หรือเป้าหมายลวงระหว่างการบินเพื่อลวงระบบต่อต้านขีปนาวุธเช่น THAAD และ S-500 นอกจากนี้ยังมีระบบหลบหลีกอัตโนมัติที่สามารถเปลี่ยนเส้นทางระหว่างชั้นบรรยากาศกลางการบินได้ทันทีเมื่อถูกตรวจพบเพิ่มโอกาสในการเจาะทะลุแนวป้องกันของศัตรูได้สูงขึ้นอย่างมาก การทดสอบภาคสนามและผลการประเมิน ในปีพุทธศักราช 2033 กองทัพได้ทำการทดสอบ SDF-55 อย่างเป็นทางการจากฐานยิงลับในเขตภาคตะวันออกเป้าหมายคือพื้นที่กลางทะเลที่อยู่ห่างออกไปกว่า 7,500 กิโลเมตร การยิงเป็นไปอย่างราบรื่นขีปนาวุธทะยานขึ้นจากแท่นยิงและแยกชั้นจรวดได้อย่างแม่นยำหัวรบทั้ง 6 หัวสามารถพุ่งเข้าหาเป้าหมายพร้อมกันด้วยความคลาดเคลื่อนเพียง 8 เมตร สร้างความประทับใจแก่ผู้สังเกตการณ์นานาชาติ และยืนยันถึงความพร้อมในการใช้งานจริง ความหมายเชิงยุทธศาสตร์ของ sdf-55 sdf-55 คือเครื่องมือยับยั้งภัยคุกคามระดับประเทศที่ไม่ใช่เพียงแค่การแสดงพลังเท่านั้นแต่ยังส่งสัญญาณถึงโลกภายนอกว่าประเทศมีความสามารถในการป้องกันตนเองอย่างแท้จริงขีปนาวุธหนักเช่นนี้ช่วยเพิ่มอำนาจต่อรองทางการทูตเสริมสร้างเสถียรภาพภายในและลดความเสี่ยงจากการถูกรุกรานหรือกดดันจากประเทศมหาอำนาจ สรุป พลังที่ไม่อาจมองข้าม ขีปนาวุธหนัก SDF-55 ไม่ใช่แค่โครงการอาวุธแต่คือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าความเชื่อมั่นและความมุ่งมั่นในการรักษาเอกราชของชาติเทคโนโลยีระดับโลกที่หลอมรวมอยู่ในระบบนี้ไม่เพียงแต่แสดงถึงศักยภาพด้านการทหารแต่ยังสะท้อนถึงวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกลของผู้นำยุทธศาสตร์ในการเตรียมรับมือกับโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว sdf-55 จึงเป็นมากกว่าอาวุธ มันคือหลักประกันของความมั่นคงในวันข้างหน้า